แดงๆอะไรอ่ะ
ลูกโป่งมั้ง
ลูกโป่งมันลอยมา
จริง
เฮ้
เฮ้
ย
ยตัวตลกนี่นะ
เฮ้ยปีศาจตัวตลกเหรอ
จริง ไปสวัสดีครับทุกคนวันนี้เอาก็มาหนีผีตัวตลก
ใช่แล้วครับทุกคนดูตัวตลกดูหน้าตาของมันดิ
โอ้ อิงตาถลนออกมาเลย
เออแล้วดูถือขวานด้วย
โอ้
โอเคไปดูกันเลยครับไป
ไป
อุ้ยมันหัวเราะด้วยโอเคตอนนี้เหมือนเราอยู่ในเอออะไรก็ไม่รู้ว่างานวัดเหรอเดี๋ยวต้องกดคันโยกตรงนี้เฮ้ยดูปีศาจดิไปดู ดูหน้ามันดิโอ้โห ดูฟันมันกีตาร์
โอ้โห
ฟันเหมือนอะไรอ่ะ
มันเหมือนกีตาร์
อ๋อฟันเหมือนกีตาร์เลยเหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
รอยเท้า
เขาบอกให้ไปทางนี้เหรอ ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า
เนื้อ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย
ใช่
มันหลอกเรา
อุ้ยอุ้ยขอแอบก่อนมี
แล้วเราตกมาที่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
ดู
หยุดก่อนคุณดูข้างหน้า
โอ้โห
เฮ้ยยังกับผีเปรตเลย
จริง
โอเคทุกคนเราต้องเดินดีๆแล้วกันนะลอดลอดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันกลายเป็นลูกตาแวบๆแวบๆหายไปแล้ว เฮ้ยนั่นคืออะไรกล่องของขวัญน่ะ เสียตังค์หรือเปล่า ลองกดดูดิ เฮ้ยมันข้างในมีอะไรไม่รู้ ลองกดคลิกดู อ๋อมันเป็นเหรียญโถเอ้ยโอเคทุกคนเราจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้นะครับ
คิดว่ามันจะมีตัวละคร
แล้วคุณดู อุ้ยยังหลอนหน้า
หล่อนแค่ไหน
ดูดิมันรอเราอยู่แล้วทุกคนนี่มันปีศาจอะไรอ่ะอุ้ยหายไปอีกแล้วเห็นไหมโอเคต้องเก็บเหรียญด้วยเหรอ
โอ้โห
โอเคเราตอนนี้เราต้องข้ามลาวาไปครับทุกคน แล้วก็ข้างหน้ามันมีอะไรอ่ะต้องกดปุ่มปะ
ใช่
อุ้ยเร็วรีบไปรีบไปก่อนที่ไฟมันจะมาอีก โอเครอดตัวรอดตัว สบายใจหายห่วงได้ครับตอนนี้
นะนะ
โอเคต้องไม่รู้ว่าเราเก็บเหรียญไว้ทำอะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เก็บเก็บเหรียญไม่ซื้อของ
อ๋อเก็บเหรียญไว้ซื้อของเหรอโอเค มาแล้วมาแล้วขึ้นโอเคใจเย็นนะกีตาร์ต้องใจเย็นเพราะไม่งั้นเราจะออกจากที่นี่ไม่ได้นะครับทุกคนอุ้ยเหรียญอยู่ข้างบน
เขาบอก เฮ้ย
เฮ้ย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  <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าตัวอย่างของคนหิวเหรียญนะครับใช่ไหมอยากได้เหรียญโอเคทุกคนไปเฮ้ยคุณลองดูไกลๆดิมันขึ้นไปไหนอะ เฮ้ยเอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด โอเค เฮ้ยมันมีสมบัติอะไรซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน
จริงเอ๊ะ
โอ้ดูดิผมอยากรู้เหมือนกันว่าเออเราจะเก็บเหรียญเอาไปทำอะไรได้นะ
เอาไปซื้อของไงเออนะ
ซื้ออะไรดีอะ มันมีอะไรขายบ้างอะเดี๋ยวลองเข้าไปดูดิผมอยากรู้
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
อ๋อไม่แต่นี้มันเสียเป็น Robux หรือเปล่า
ใช่แต่ดูนี้ดิ
โอเค
คืออะไร
ไม่แน่ใจกันเก็บเหรียญเก็บเหรียญยังโอเคเก็บเหรียญแล้วรีบไปกันต่อครับทุกคนไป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  เดี๋ยวไปเออนั่นแหละเดี๋ยว
โอ๊ย
หุย
โอ๊ยอะไรอ่ะโอ้
นั่งรถไฟโอ้เฮ้ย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 เอียงเอียง
โอ๊ยโอ๊ยละปะโอ๊ย โอ๊ย
เอียงด้วยโยกด้วยเออเฮ้ยเอา
โอ๊ ย
ไปไม่ถึงเหรอมาแค่นี้เองเหรอรถไฟอ่ะเฮ้ยเราออกจากปากอะไรอะกีตาร์
โอ้
หุยอย่างน่ากลัวทุกคนเป็นมังกรเหรอหรือตัวอะไรอ่ะ
โอ้ หัวกะโหลกมั้ง
หัวกะโหลกเหรอ เฮ้ยมันจะเหมือนมังกรอยู่นะโอ้โหลิ้นยาวเชียร์ครับทุกคนอุ้ยโหนสลิงมาเลยเหรอ
เอาดิ โอ้ ยเอา
แต่เดี๋ยวมีตัวอะไรรออยู่ ตัวอะไรอะตัวดำๆอะ
โอ้เป็ด
เป็ดเหรอเฮ้ยที่นี่มันสวนสนุกแต่ทำไมมันมีแต่สัตว์ประหลาดอะครับทุกคน
จริง
งงไหม
จริง
โอเคคุณจะเก็บเหรียญไหมหรือคุณจะเข้าไปเลย
ไหนอะ
เฮ้ย นั่น มันหายไปอีกแล้ว
ไปดีกว่า
เอออาจจะต้องใช้เก้าอี้หรือเปล่า
เอ้ย ขอขอไปเล่นสักตาหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยตรงนี้มันขึ้นได้เหรอเอาดี
เออขึ้นได้
เนี่ยมันมีทางขึ้นตรงไหนอะ ลองดูดิ
เย้
อันนี้มันเครื่องเล่นเหรอ
ใช่
โอ้ยขึ้นบันไดไปเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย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  เขาอาจจะไว้โชว์เฉยๆเอาไว้หลอกเด็กไง
อ๋อ
ให้แบบเฮ้ยที่นี่มีเครื่องเล่นแต่ความจริงว่าเข้ามาแล้วก็โดนเออปีศาจตัวตลกกินนะครับดู ผมเห็นแวบๆแล้ว เขาอยู่ข้างใน
อะไร
คุณดูนะใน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 นั้นน่ะในเต็นท์น่ะ มันมีอะไรตัวอะไรอยู่ไม่รู้นั่นไง
อืม
เห็นไหมล่ะ นั่นมันทักทายคุณแล้ว มันทักทายคุณแล้ว
ผมผมผมกลัว
เฮ้ยแล้วเราอ้อมได้ไหม
ผมกลัว
หรือเราวิ่งผ่านไปเลยไม่ต้องกลัว
กลัว
ผมดูดิ ผมลองเล่นดู เออหวังว่าเขาจะไม่เห็นเรานะเดี๋ยวครับพี่พี่ชาย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่รู้เรื่อง โอเค เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่อง ว่าเราแอบอยู่ข้างบนพี่ปล่อยผมไป โอเค
บอก
หนีรอดออกมาได้แล้ว
เขาเขาเขาบอกว่าฉันจะเลอเออ
ฉันจะอะไรนะ
ฉันจะเลอเออ
ฉันจะเลยเฮ้ยมีคนถูกขังไว้ด้วยกีตาร์
เฮ้ย
สองคน ดูดิคนหัวโล้นกับเออคนนั้นเหมือนเป็นนักโทษหรือเปล่า
จริงเลย
ดูฟันโอ้โห ฟันยังเหลืองครับ
แต่
เหลืองเหมือนอะไร
คน
เฮ้ยเฮ้ยตกใจโถเพื่อนเพื่อนระวังข้างหน้ามันมี
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเพื่อนไปได้เราก็ไปได้ดิ ลองดู หายไปแล้ว เฮ้ยแล้วดูดิมันมีลูกตาอยู่ข้างน่ะ
จริง
เห็นไหม มันคอยมองเราอยู่ตลอดเลยทุกคน
จริงรู้นั่นดิ
โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปที่ไหนเนี่ยทำไมมันเดินสโลว์แบบนี้อ่ะใช่ไหม
ใช่ อุ๊ย
เอ้า เดินเดินยังไม่สุดโถเอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้ามาใน เฮ้ยระวังตกนะกีตาร์
เออ โอ้ย
โอเคเราจะต้องลงไปข้างล่าง
ต้องเออลง
เฮ้ยเราดูตรงนู้น เฮ้ย
เออ
ตัวยังใหญ่เอ้ย
โอ้ ย
อุ้ยดีนะไม่ตายนะ
จุ๋ม จริง
โอเคไปกันต่อเฮ้ยตรงนี้เหมือนเรากระโดดได้สูงนะ
เอ้ย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เพื่อนทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเข้าทางนี้เหรอ เฮ้ยลองเข้าไปดูนี้เมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนเข้าไปทางนู้นอ่ะไปดูทางนู้นก่อนไปดูทางนู้นก่อน
อืม อืม
นี่นี่นี่ประตูอ่ะประตูความลับหรือเปล่า เปิดได้ไหม อ๋อมีสมบัติครับทุกคน
อ่า เคยเขาเก็บก่อน
โอเค เฮ้ยที่นี่แต่เอาจริงที่นี่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรือว่าไง
น่ากลัว
น่ากลัว
ไอ้ที่ผีฟันเหลืองอ่ะ
<laughs> ผีฟันเหลืองเหลืองแบบนี้ป่ะ
ใช่
<laughs> คือเหลืองเหมือนพ่อว่างั้นเถอะแค่ฟันผมเหลืองคุณเคืองผมเหรอ
ใช่
โอเคผมว่าเราเราไม่ต้องเก็บหรอกเสียเวลามากเลย
เออ
เก็บเหรียญเนี่ยไม่รู้เก็บไปทำไมด้วย
เออครับ
เฮ้ย
โอเค
เดี๋ยว ผมได้ยินข้างหน้าได้ยินเสียงฉวบฉาบฉวบฉาบมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เฮ้ยแล้วมีห้องอีกแล้ว เฮ้ยมันจะมีห้องอันนี้แอบทุกที่เลยเหรอทุกคน
โอ้ จริงแบบ คือจะให้ทุกคนเก็บเหรียญทุกครั้งเลยเหรอ
เออใครรู้หน่อยนะว่าบอกหน่อยนะว่าเก็บเหรียญไม่ทำอะไรอะ
ใช้แบบหลอกเด็กให้แบบเสียเวลา
เฮ้ย มันอยู่ในกระจกเหรอ
ใช่หนู
เฮ้ยมันอยู่ในกระจกอีกฝั่งนึงเพราะฉะนั้นเราเดินได้ มันจะไม่ทุบกระจกตามเราใช่ไหม เฮ้ยแต่มันมอง ดูมันมองจ้องตลอดกีตาร์
แอบเกิน โอ้ย
ไป ระวังนะ
ไปเพื่อนเพื่อนไปพร้อมเราเลยเหรอ
โอเคเพื่อนไปพร้อมกันโอ้โห
โอ้โห
ปีศาจฟันเหลืองอีกแล้ว
คนเหลือง คนเหลืองผมถือผมดอ
โอเคลงไปครับ
โอ้ ย
เฮ้ย เฮ้ยกลับเข้ามาข้างในอีกเดี๋ยว
พอเล่นเล่นน้ำ
ไม่คุณลองดูก่อนคุณลองดูก่อนคุณทำได้เขาบอกให้ขึ้นบันไดตรงนี้เลยไม่ต้องไปเก็บเหรียญ เพราะเก็บเหรียญแล้วคุณจะตุยเร็วรีบไปโอ้โหมันถือขวานมา
ว้ายอ่อนจัง
ผมแนะนำว่าคุณอย่าตก เฮ้ยทำไมทางเขางงจังอะเขาให้เราไปไหนกันแน่
จริงอ๋อ
ทางนี้ป่ะ
แบบถ้าคนอยากหลอกก็ไปทางนั้น
อ๋อถ้าคนไม่ถ้าคนอยากเก็บเหรียญให้ไปทางนู้นแต่ถ้าใครอยากผ่านด่านเลยอยากให้มาทางนี้
แต่ถ้าเคย ผมผมสายผมสายอยากผ่าน
โอเคผ่านด่าน
โอ้ยโอ้ยตัวสูงเกิน
เฮ้ยมันติดเหรอเฮ้ย
ผมตัวสูงเกิน
โอ้โหตกใจหมดคิดว่าตัวสูงแล้วออกไม่ได้นะถ้าอย่างนั้นงานเข้าเลยนะกีตาร์บอกให้
จริงต้องออกแบบนี้
เฮ้ย อันนี้เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเขาวงกตหรือเปล่า
จริง
เฮ้ยเดี๋ยว เขาบอกว่าต้องไปหายาที่ทำให้ตัวเล็ก เฮ้ยเราต้องไป โอ้ my god ตายเลย
ไม่
เหมือนเราเปิดประตูผิดป่ะ
ไม่ใช่
โอเคโอเคเราจำเมื่อกี้เราเปิดประตูไหนอะ
นี่เราต้องไปอันนี้เปล่า
ใช่เหรอ เฮ้ยใช่ใช่เขาบอกยาอยู่ในหีบ ลองเปิดดูดิ
เออ
เปิดได้ไหมเฮ้ยนั่นจริงด้วย กินยา แล้วโอ้กลายร่างเป็นตัวจิ๋วครับทุกคนตอนนี้เฮ้ยลอดช่องได้เปล่าดูดิ
โห
เฮ้ยพอดีเลย
หัวหัวติดหัวติด
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเสียงดังมันมาแล้วกีมันมาแล้วเฮ้ย้สับคันโยกสับคันโยกก่อนสับคันโยก
เอ ย
เร็ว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 โอ้บันไดมาคุณต้องจุกมันก่อน
แล้วหลัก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 ฮึ
ล้อหลอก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 จุกจุกมัน
หลัก
จุกจุกจุกโอเคสวยสวย ไปครับไวเลย ขึ้นขึ้นโอ้ยเดี๋ยว
ดีนะที่ผมห่วงกิน
อันนี้ขึ้นอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เนี่ยเขาให้ขึ้นเราขึ้นอะไรตรงเนี้ย
ไม่รู้ เออนั่นนะ เฮ้
เนี่ย
เว้ยแทมเบอรีนอ่ะ
ไม่ใช่แทมโบลีนมันคืออะไรนะ
เออแทมโบโล <laughs> อ๋อ
บอลลูน เขาเรียกว่าบอลลูนหูดูลอยเลยเฮ้ย
เฮ้ยบาย
เขาจะพาเราผ่านด่านเหรอใช่เปล่า
อืม จะบอกว่ามี
เฮ้ยอันนี้เราบังคับได้ป่ะหรือว่าเราต้องรอมันไปตามลมเอ้า เดี๋ยว
บังคับไม่ได้
โอ้โหกีตาร์เรามาโผล่ที่ไหนอย่าโดนหน้ากากเชื่อผม
ลองดู
ผมบอกคุณแล้วว่า <laughs> เหลือแต่หัวโอเคเดินดีๆเดินดีๆโอเคหน้ากากมันจะอะ มันมีตรงนี้ด้วย
พ่อเล่นให้หน่อย
อุ้ยโอเคพ่อเล่นแบงค์คลองห้าก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้ย ชิวเฉียด โอเค โอเค ได้อยู่เราต้องจดจำโอ้โหตรงนี้มัน speed นี่นา
ไป ไปมา
เฮ้ยเราตัวเล็กแล้วเราก็ speed ด้วยเหรอ โอเคโอเคโอเคค่อยๆวิ่งไปดูทางด้วย
อะไรตัวใหญ่พอ
อะ
เอ้า ไปทางนั้นไม่ได้
ใจเย็นเราต้องดูเราต้องดูไกลๆอ่ะโอ้โหผิดทาง ไป ค่อยๆไปนะกีตาร์อึ๊บโอเคกระโดดสวยเราตามลูกศรตามลูกศรตามลูกศรโอเคอย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆข้างหน้าทางอะไรอ่ะ
พักก่อน
พักทำไมไปเลยไม่ต้องพักแค่นี้เองเข้าประตูมิติไปมันพาเราว้าไปที่ไหนหรือเปล่า เข้าไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมาโผล่ที่ไหนอะ
ไม่รู้
ข้างหน้าคืออะไรอะ
ไม่รู้
กีตาร์ ดูในน้ำดิ
โอ้ โอ้ ไปครับ
ฉลาม ฉลามมันชอบงับคุณแต่มันไม่งับเราหรอ อุ้ยโถเอ้ยคิดว่าจะน่ากลัว
เพราะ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 ผมกำใหญ่มันก็เลยกลัว
แล้วถ้าถ้าเราลงน้ำไปมันจะงับเราไหมอยากรู้อะ ลงน้ำได้ไหม อย่าบอกนะ ว่าโอ้
โอ้
อูฉลามโอ้
โอ้
แหลกละเอียดเลยครับทุกคนโอเคงั้นเราไม่ลงละ
ไม่เหลืออะไร
ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือชิ้นส่วนอะไรเลยนะโอเค ตอนนี้ไม่ต้องเก็บแล้วเหรียญนะเชื่อผมไปเหอะรีบหาทางออกจากที่นี่เหอะให้ไวเลยนะครับทุกคนนะ
โอเค
ไปไปไป เฮ้ย
ไป
เฮ้ยมีบอลลูนรออยู่ข้างหน้ากีตาร์
โอ้โหใช่
หรือว่ากีตาร์อยากได้ปีกนางฟ้านี้ <laughs> มันต้องเสียตังค์อะดิ โอเคไปไปครับทุกคน
<laughs> แบบขี้โกงไง
เออ
บินสูง
เฮ้ยอันนี้เราต้องขึ้นบอลลูนแล้วข้ามไปฝั่งนู้น
ใช่
โอ้โอเค ไปไปไป
โอ้โหแล้วดูข้างล่าง
ข้างล่างคืออะไรอะไหนดูดิ ดูไกลๆ โอเค
โอ้โหดูข้างล่าง
เป็นอะไรอะมันคืออะไรอวกาศเหรอ
เหว
ท้องฟ้าเหรอ เดี๋ยว มีเพื่อนรอต้อนรับอยู่หนึ่งคนนะครับ อย่าลืมทักทายเขาด้วยนะ
อ่า
นั่นไง โอ้โห รอทักทายอยู่เลย เฮ้ย ต้องยิงลูกโป่งให้แตกให้หมด ใช่ใช่ใช่ โอเค ยิงลูกโป่งให้แตกก่อน โอเค โอเค ตอนจังหวะนี้นะครับทุกคน เราต้อง เอ่อ ฆ่า ฆ่า เออ เจ้าตัวตลกในการทำลายลูกโป่ง เพราะว่าเหมือนลูกโป่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวมัน โอเค ยิงไป ยิงให้ถูก โอเค ยิงรัวเลย โอเค ได้อยู่ อีกสี สีชมพู เฮ้ย แต่มันยังไม่เห็นเราเหรอ โอ้ย ลูกโป่งมันหลบเหมือนกันนะกีตาร์ โอเค ใกล้หมดหรือยัง โอเค ตอนนี้กีตาร์ตั้งใจมากใช่ไหม
อืม
โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับทุกคน สีแดงเรียบร้อยเหลือสีน้ำเงินอันสุดท้าย จังหวะนี้เรียบร้อยแตก แตกหมด มันวิ่งมาแล้ว ก็ต้องยิงมันด้วยเหรอ โอเค หลบมาหลบมา อยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆแล้วหันหลังกลับไปยิงได้ไหม สวย โอเค สวย เออ ใช้จังหวะนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละ ยิงยิงแล้วก็วิ่ง โอเค วิ่งไป วิ่งไป ยิง ยิง เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นคุณยิงใส่เป้ามันอะเฮ้ย <laughs> เอาดี อุ้ยอย่างเงียบดิโห
ไป ไปเพื่อนระวังตัวด้วย
เออ เพื่อนระวังตัวด้วยหันหลัง
เอ้ยเพื่อนหลบ
หันหลังก็มายิงหน่อย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเฮ้ยจะจบละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ อีกนิดเดียว
เอ้ย
อีกทีเดียว
เอ้ย
อีกทีเดียว
เอ้ย ยังไงผมต้อง
เฮ้ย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 จุกก่อน
ได้เป้า
โอเค เรียบร้อยเรา
บาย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 
เดี๋ยวมันตายหรือเปล่า โอ้มันตายไปแล้ว
เย้เพื่อน
โอเค
บายบายนะเพื่อนบายบาย
ลาก่อนนะเพื่อนมิกกี้เมาส์ ไป
บาย
โอเคเนี่ยจะทางออกทางออกอยู่ โอ้ เดี๋ยว กี
ก็เล่นหน่อยได้ไหม
มันยังไม่จบเลย ดูมันมีตัวดำๆรออยู่อีก
โอ้โห
ไปดิ
นะพูดไป
ทำไมอ่ะ อ๋ออ้อมเหรออ๋อคุณไม่อยากไปใกล้ๆมันเหรอ มันไม่วิ่งไล่หรอกเชื่อผม ผมรับประกันได้ ไม่ใช่คุณลองไปใกล้ๆมันดิเดี๋ยวมันจะหายไป ไม่ต้องกลัว
ไม่ กลัว
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ โอเค ตอนนี้เราต้องขึ้นอะไรครับเนี่ย
ขึ้นบันไดหิน
บันไดหิน โอเค ไปไปไป เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โหย
ได้ยินปะกุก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 อะ
เออ เสียงของไอ้ตัวนั้น
อ๋อเสียงไอ้ตัวสีดำนี่เหรอ
เออใช่
โอเค ขึ้นบันได ไต่ดีๆนะ
ขึ้น
ถ้าตกลงไปโดนไอ้ตัวดำนั้นสวบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
มามาตกตุยดิ
ตุยเหรอ โอเค เฮ้ย เหมือนว่าข้างบนน่าจะเป็นทางออกเหรอ
ใช่นะแต่ใช่
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แล้วแล้วดู โหอุ้ยเขาสวยอ่ะ
ดูเขาวางเขาวาง อะไรอ่ะ
เนี่ยที่มันค้อมๆเนี่ย
อ๋อ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย มันจะออกไปได้แล้วเหรอทุกคน
จริง
ใช่เหรอ
เราผ่านมาตั้งแต่นู้นอ่ะ
เฮ้ยเรามาไกลเหมือนกันนะ โอเค ขึ้นบอลลูนครับ
ไป
ไป ลาก่อนนะทุกคน
ไอ
ลาก่อน ตอนนี้กำลังหนีออกจากสวนสนุกแล้วคร
โอ้โห
ับ ดูดิ หูยังไกลเลย
จริงโอ้โห
เอ้ย แล้วเดี๋ยว เราจะลอยไปที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
ฮะ
โอเค
เฮ
จบ้แล้วครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ต้องทำไงครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดทุกอย่าง
โอ้โหกดไหลกดไหลกดเลยนะ โอเค นี้คือน่าจะต้องเสีย Robux นะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน หุย
เฮ้ย
เรายังไม่เจอตัวนี้เลย โอ้โห ผมก็ไม่อยากเจอเท่าไหร่นะ โอเค ไปแล้วทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย
บาย
วู้ฮู้